ตัวนี้ที่เขาว่าได้ 50 ชั่วโมงมันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองให้ดูครับ
กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
วันนี้นะครับผมอยู่ที่ไหนรู้ไหมนี่นะฮะเช่าบ้านเกือบ100,000ใช้คุ้มหน่อยถ่ายหนังอยู่ข้างในนะครับผมอยู่ข้างนอกเพราะว่ากวนข้างในเนี่ยวุ่นวายมากนะฮะเลยหนีมาข้างนอกนะครับเพราะว่าวันนี้จะมารีวิวตัวนี้ครับเฮีย Soundcore ตัวนี้นะครับมันคือหูฟังที่อึดที่สุดในชีวิตผมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปลองพกไปทุกที่เลยไปงานสากรุ๊ปด้วยเจอพีพีน่ารักมากเลยนะเจอน้องโบเมลดาเนี่ยนะครับแล้วไปลองดูว่ามันตัดเสียงได้ดีจริงหรือเปล่านะฮะไปลองให้ดูกัน Soundcore ตัวนี้ดียังไงเปิดให้ดูก่อนปึ๊บนี่นะครับนี่นะโอ้โหคือโลโก้มันมีคล้ายๆเมโลดี้ตัวโน้ตนะตัวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องดีไซน์ first impression ผมว่ามันแบบดูนะดูตรงนี้ผมชอบมากเลยอะเห็นไหมฮะข้างในมีอะไรไปเร็วๆก็คือมีสาย USB-C แล้วก็มีตัวขนาดหูฟังให้รวมที่มากับตัวนี้มี 5 ไซส์นะทำไมต้องมีให้ 5 ไซส์เพราะว่าตัวที่ผมใส่เนี่ยตัวนี้เขาบอก adaptive ANC ตามที่กล่องเขียนนะเปิดขึ้นมาให้ดูข้างในก่อนนี่นะเปิดเข้ามานี่สวยทีเดียวตัวเนี้ยเวลาหูฟัง in-ear เนี่ยนะครับแน่นอนฮะเวลาใส่เนี่ยมันก็ทำให้มันตัดเสียงได้ดีมากขนาดหนึ่งและตัวนี้เขายังเคลมนะครับว่าปรับได้ถึง 98% เลยซึ่งหลังจากที่ใช้มาเนี่ยสองข้างนะต้องบอกว่าตัวนี้มันคือ True Wireless Noise Cancellation Earbud ตัวนี้คือเซอร์ไพรส์ผมมากครับ 1 มันมี LDAC นะ High Res Audio ส่วนใหญ่พวกหูฟังที่มี High Res Audio อ่ะ เสียงมันจะดีเป็นพิเศษ แอปพลิเคชันของเขาเนี่ยนะครับ ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Soundcore เนี่ยนะ แอปนี้นะ การปรับ EQ ของเขาก็ง่าย คนที่อยากจะปรับเร็วๆ ใช่ไหมก็มีหลาย ๆ โหมดให้เลือก อย่างเช่น Classical Podcast มีแบบ Sound Signature Acoustic พวกนี้มันมีให้เลือกแบบเร็วๆ แล้วก็สามารถปรับแบบ Manual เองได้ Noise Cancellation เนี่ยคุณสามารถปรับได้แล้วว่าจะเลือก strong moderate weak ต่างๆเนี่ยมันเจ๋งมากเลยที่จะแบบไอ้ปุ่มทั้งหลายเนี่ยเวลา double tap เนี่ยมันเท่ากับ play pause ใช่ไหมกดค้างไว้ 2 วิก็คือเปิดพวก noise cancellation transparency ANC อะไรพวกนี้คือมันสามารถ customize ได้เหมือนกัน แต่ที่ผมชอบที่สุดที่มันเจ๋งที่สุดเลยนะคืออันนี้ครับ มันคือนี่ Hear ID ไอ้ Hear ID เนี่ยนะครับจะส่งคลื่นเสียงมาต่างๆเนี่ยคือเข้าไปนะมันจะเลือกอายุของเราก่อน แล้วก็ส่งคลื่นเสียงหลายเดซิเบลขึ้นมานะฮะปี๊บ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 เราก็ตอบว่าได้ยินไหมได้ยินไหมแล้วตรงไหนที่เราไม่ได้ยินเราก็ต้องบอกไม่ได้ยิน test หูซ้าย test หูขวา มันคล้ายๆกับเราสแกนนิ้วมือแต่นี่เป็นการสแกนหู แล้วมันก็จะปรับ EQ ให้เหมาะกับหูของเรานะครับของผมเนี่ยปรับมาแล้วได้ประมาณนี้เลยอะได้ประมาณนี้ของผมหูผมเนี่ยประมาณนี้กราฟประมาณนี้นะฮะหูแต่ละคนปรับไม่เหมือนกันนะครับแล้วพอฟังเพลงออกมาผมรู้สึกนี่คือมันแบบ customize สำหรับหูเราจริงๆอะอันนี้แอปพลิเคชันใช้ง่าย แล้วมีไอตัว HearID เนี่ยคือตัวที่ผมชอบมากๆครับเวลาผมรีวิวอะไรผมก็ research ใช่ไหมไปดูในอินเทอร์เน็ตเข้ามาเปรียบเทียบกับเจ้าตัวฝรั่งคลิปคลิปหนึ่งอะเปิดให้ดูเป็นคลิปของคนอื่นนะเปรียบเทียบกับ AirPods Pro 2 ตัวนี้มาประมาณ100 เหรียญ3,000 กว่าบาทเนี่ยนะฮะเสียงประมาณนี้เลยฟังดู
Boy, you treat me right. Your dark hair with those eyes so bright.
เดี๋ยวฟังอีกรอบช้าๆนะครับ
Boy, you treat me right. Your dark hair with those eyes so bright.
ตัวนี้ใกล้กับ AirPods Pro 2 มากนะ แต่ AirPods Pro 2 จะใสกว่านิดนึง 2 ตัวนี้มีความใกล้เคียงมาก ฟังหลาย ๆ ยี่ห้อ ผมรู้สึก characteristic แต่ละค่ายก็จะมีความแตกต่างกันไปแต่ผมฟังตัวนี้ผมแม่งคล้าย ๆ ของ Apple เลย แล้วตัวนี้มีข้อดีเลยอีก มี LDAC ซึ่ง Apple ไม่มี Hi-Res อันนี้สามารถฟัง Hi-Res ได้สำหรับใครที่ใช้พวกโทรศัพท์ที่ support พวกนี้นะครับ เสียงมันจะดีเป็นพิเศษนี่นะครับลองฟัง Hi-Res Audio ใน Samsung เลยนะ ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะแบบมาเต็มมาเต็ม ตัวนี้ที่เขาเคลมมานะฮะคือแบตเตอรี่นะ แบตอึดถึง 50 ชั่วโมง อันนี้10 ชั่วโมง เคสใน50 ชั่วโมง เวลาผมใช้พวก Apple เนี่ย ขึ้นเครื่องบินเนี่ยดูหนังประมาณสัก 2-3 เรื่องเนี่ย 6 ชั่วโมง บางทีจะไม่ถึงญี่ปุ่นเลยก็แบตหมดละนะฮะ ไม่ค่อยมีนะ เคลมเวอร์หรือเปล่า ตัวนี้ที่เขาเคลม 50 ชั่วโมงเนี่ย ผมลองจับเวลาดูนะ ใช้จริงๆอ่ะประมาณ 49 ชั่วโมง แต่ผมปิด ANC นะครับ แบตหมดเกลี้ยงละ หมดแล้วนะครับ ตอนที่ใช้เดี่ยวๆเนี่ยใช้ได้ 10 ชั่วโมง แต่ถ้าเปิด ANC เนี่ยประมาณ 8 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ตัวนี้อันหนึ่งที่เขาเน้นก็คือว่าข้างในรูเนี้ยมันมีตะข่ายการช่วยกรองสิ่งสกปรกนะครับ ตัวเนี้ยเขาบอกว่าตัดเสียงรบกวนได้ 98%ผมบอกได้หนึ่งเคลียร์นิดนึงว่าปกติหูฟังตัวเนี้ยเวลาใส่เข้าไปโดยที่ไม่ให้ ANC ทำงานนะ มันตัดเสียงได้ 70%อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดผมฟังเพลงไปด้วยเนี่ยแล้วเปิด ANC on นะ เชื่อมาว่าตะกี้ลอง test ดูไม่ได้ยินเสียงคนพูดเลยเขาพูดเนี่ยไม่ได้ยินเลย ถ้าเปิดเพลงไปด้วยนะทำงานได้ดีมาก แต่ถ้าปิดเสียงเนี่ยปิดแบบไม่ได้ฟังเพลงนะครับไอเสียงแอร์เนี่ยได้ยินอยู่เบาๆ ตัดเสียงสู้ Apple ได้ไหม ผมรู้สึกว่ายังสู้ Apple ไม่ได้ มันได้ประมาณ 80% ของ Apple นะเพราะพูดจริงว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยหูฟัง Apple มันตัดเสียงแบบบวกแต่คุณภาพเสียงฟังเพลงเนี่ยบอกจริงตัวเนี้ยคุณภาพเสียงสู้ได้ แต่เปรียบเทียบเวลาของใช้ของ Apple เนี่ยมันมี Spatial Audio ซึ่งตัวนี้ไม่มี อันนี้ส่วนตัวนะถ้าตะเกียบมีเปรียบเทียบให้ฟังนะแต่มันเพิ่มมาโดยกันที่มันมี LDAC ก็เป็น Hi-Res Audio ไป เฮ้ยต่อกันดีกว่า เจ้าตัว Soundcore นะฮะ ที่ผมชอบส่วนตัวนะ ที่ลองมาเนี่ย มันชาร์จไร้สายได้ ก็ไม่ตื่นเต้นหรอก 2 ก็คือว่าตัวเนี้ยมันจุได้ 50 ชั่วโมงใช่ไหมสมมุติแบตเจ้าตัวเนี้ยมันจะหมดแล้ว หรือมันหมดแล้วคุณต้องการจะฟังต่อ คุณชาร์จเพียงแค่ 10 นาทีนะ 10 นาทีฟังต่อได้ 4 ชั่วโมง โทรศัพท์ดีไหมไมโครโฟนข้างละ3ตัว เดี๋ยวนี้เป็น standard แล้วนะ ถ้าจะคุยให้ดีก็ต้องไมโครโฟน 3 ตัวนะครับบลูทูธเนี่ย 5.2 ต่างไหม 5.0 กับ 5.2 ต่างครับ เรื่องการ connection ที่เร็ว เร็วพอกับใช้ของค่ายเลยนะครับ ถ้า 5.2 เนี่ย กันน้ำได้ไหมตัวนี้ เปลี่ยนมุมก่อนนะฮะ กันได้ครับ IPX4 ซึ่งจริงๆแล้วก็ดีกว่ากันไม่ได้นะ แต่ไหนๆก็ทำแล้วก็น่าจะกันให้แบบเยอะกว่านี้นะครับ เพราะมันก็เป็น standard แหละ มันมี ANC ก็คือ Adaptive Noise Cancellation เนี่ยคือว่ามันปรับตามสิ่งแวดล้อมได้ มันจะ auto เลย ซึ่งก็ถือว่ามันเหมือนกลายเป็นกึ่งๆ แบบต้องสามารถที่จะปรับตาม environment ได้ คุณอยู่บนเครื่องบิน คุณอยู่ในที่แหล่งก่อสร้าง คุณอยู่ในกองถ่ายอย่างผมเนี่ย เสียงดังๆอย่างเงี้ย มันตัดได้ดีมากครับ อ่ะ มาลองในงานคนเยอะๆ เป็นไงนะครับ ตัดเสียง นี่นะครับ เปิด noise cancellation แล้วนะตอนนี้ โอ้ คนเยอะๆตัดเสียงก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้าเปิดเพลงเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงเลยครับตอนนี้ เออเว้ย เงียบมาก เงียบมาก เหมือนไม่มีคนอยู่รอบๆ เนี่ยผมอยู่ที่มุมนี้นะ เออ เบาเบาน้ำหนักเบาไหม หนักข้างละ 4.9 กรัมนะฮะ 5 กรัมแหละง่ายๆนะ นี่ตัวนี้นะครับ มี game mode นะ ถ้าคุณใช้ Android เนี่ย game mode มันจะทำได้ดีกว่าใน Apple ในแอปของมันเนี่ยนะครับ ถ้าจะเห็นปุ่มข้างล่างเนี่ย มันจะมีนี่ มีตรงนี้ด้วย อันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบ white noise ผมชอบมากเลย มันมีให้โหลดฟรีด้วยนะ นี่ดู มันมีเสียงให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ คุณสามารถเอาเสียงต่างๆเนี่ยมา mix กันได้เป็น white noise นะ อะไรดังอะไรค่อยปรับได้หมดเลยเจ๋งมาก Soundcore Space A40 ตัวเนี้ยเป็นหูฟังที่ผมเซอร์ไพรส์นิดนึง คือคาดหวังประมาณ 7 แต่ตอนนี้มันได้ 8.5 ในใจ โดยรวมเนี่ยก็อย่างที่บอกดีไซน์รูปลักษณ์คุณภาพเสียงราคาทั้งหมายเนี่ยผมว่าเป็นหูฟังที่ให้ 8.8 เลย เป็นน้องๆ Apple เลยนะครับ ในตลาด 3,000 เนี่ยมันก็มีให้เลือกเยอะอยู่ ใครต้องการที่แบบ ID หูตัวเองอะ่ะเพื่อมาฟังเสียงได้คุณภาพดีที่สุด แล้วก็แบตอึดที่เป่งนะครับถือว่าดีตัวหนึ่งอะตัวนี้เนาะตอนแรกก็ไม่คิดจะรีวิวนะ แต่แม่งตัวนี้ดีดีกว่าที่คิดมากๆนะฮะตัวเนี้ย สวยด้วยสำหรับผมถ้ามี earbud กับ in-ear ส่วนตัวเป็นคนชอบ earbud มากกว่า กับฟังตัวเนี้ยผมไม่รู้สึกแบบอึดอัดมากเท่าไหร่แล้วรู้สึกใส่ได้นานเสียงดีทีเดียว ไม่ต้องพูดเรื่องย่านเสียงเพราะผมไม่ได้เป็นคนรู้เรื่องมาก แต่ถือว่าเป็นเสียงที่ดีเป็นน้องๆ Apple จริงๆ ตัวเนี้ยตามสเปคอะมันบอกว่ามันเป็น Double Layer Diaphragm Driver นะครับ มีหน้าเสียงแม่งดีไง Driver สำคัญมากนะฮะ ถ้าผมต้องเลือกผัดไทยกับ Soundcore เนี่ยผมเลือกผัดไทยครับเพราะผมหิวมากตอนนี้ไปละ
Subscribe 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 ให้ด้วยนะคะ